วิธีการใช้ห้อง วิธีการใช้ห้องเรียน สองสองศูนย์สาม นะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ ยกขึ้นนะครับ อันดับที่สองครับ เปิดปลั๊กด้านในนะครับ กดสวิตช์ปลั๊กนะครับ ไฟสีแดงขึ้นนะครับ กด power on นะครับ กดลงด้านล่างนะครับ ตัวไฟ power ก็จะติด ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงเที่ยงทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวมิกเซอร์ด้านบนนะครับ จะมีปุ่ม on อยู่ด้านหลังนะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลังเนาะ กดขึ้นนะครับหนึ่งที แล้วก็ไฟก็จะติดนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คไมค์เลย ทดสอบ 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 โอเคครับ ตำแหน่งของ volume นะครับ ไมค์ channel หนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ตัว stereo main volume ก็จะอยู่บ่ายโมงเช่นกันนะครับ ส่วนตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เสียงจากคอมพิวเตอร์จะอยู่ channel ห้าถึงหกนะครับ ก็จะอยู่เที่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงจากคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้มาถึงคอมพิวเตอร์เราก็เปิดปกติเลยครับ กดด้านบน แล้วก็เปิดจอตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นมา แล้วมาเปิดโปรเจคเตอร์กันก่อน โปรเจคเตอร์กดปุ่มสีฟ้านะครับหนึ่งทีนะครับ ชี้ไปที่โปรเจคเตอร์นะครับ เครื่องก็จะดังติดนะครับ เครื่องก็จะทำงาน เดี๋ยวสักพักก็จะติดนะครับ อันนี้คอมพิวเตอร์ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูจอโปรเจคเตอร์กัน ตอนนี้จอโปรเจคเตอร์ก็จะแสดงผลเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ใช้คอมพิวเตอร์กับโปรเจคเตอร์นะครับ แสดงผลนะ ส่วนวิธีการใช้เครื่อง visual นะครับ visualizer ตัวนี้ก็เปิดขึ้นปกติครับยกแขนขึ้นก่อน ยกแขนกล้องขึ้นนะครับ แล้วก็ยกไฟด้านข้างขึ้นนะครับ จับด้านข้างนะครับ อย่าจับหลอดนะครับ เดี๋ยวหัก แล้วก็ บิดตัวเลนส์นะครับ ให้มาอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้หน้าจอก็แสดงเหมือนคอมพิวเตอร์อยู่เนาะ พอเราจะใช้นะครับ ให้เรากดปุ่ม power นะครับ ให้ขึ้นสีน้ำเงินเนาะ อ่า แล้วก็ไฟตรง ซี ซี ดี พี ซี หนึ่ง พี ซี สอง ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าอยู่สีอื่นนะครับ ให้กดมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ให้กด ให้อยู่สีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกซอสโปรเจคเตอร์ครับ ขวาบนนะครับ ซอสคำว่าซอสนะครับ ชี้ไปที่โปรเจคเตอร์นะ หนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดที่คอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดู กดที่คอมพิวเตอร์นะครับเลื่อนลงมาที่คำว่าคอมพิวเตอร์แล้วก็กด Enter นะครับ เนี่ยก็จะแสดงเหมือน เครื่อง visual แล้วนะครับ นี่นะครับเป็นอันเสร็จแล้วครับ วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการปิดนะครับอย่างนี้แล้วก็ กดตัวนี้เหมือนเดิมครับกดหนึ่งทีนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ให้ให้ปุ่มขึ้นสีแดงนะครับ ถ้าเราจะแสดงเหมือนจอคอมเราก็กดซอสเหมือนเดิมนะครับ โปรเจคเตอร์ก็จะ search source อัตโนมัติขึ้นมานะครับ ก็จะจะมาแสดงหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ บนหน้าจอโปรเจคเตอร์นะครับ อันนี้เราก็พับเก็บ เหมือนเดิมครับ ชึบมา ต่อไปก็ปิดโปรเจคเตอร์นะครับ กด power สองครั้ง ชี้ไปที่โปรเจคเตอร์ครับ สองครั้งดับแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ก็ shutdown ปกติเลยครับ shutdown ส่วนตัวเครื่องเสียงนะครับ ก็จะปิด ด้านหลัง ก็ได้ หรือจะปิดที่ปลั๊กทีเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องจะดับพร้อมกันนะครับ เพราะว่าต่อต่อปลั๊ก แต่จะปิดตามขั้นตอนก็คือปิดด้านหลังนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปิดปึ๊บแล้วก็มาปิดปลั๊กปึ๊บนะครับ แล้วก็เอาเบรกเกอร์ลงครับ ปึ๊บนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้ห้องเรียน สองสองศูนย์สาม นะครับ ขอบคุณครับ